สินเชื่อบัตรกดเงินสดยูเมพัทนะครับสำหรับพนักงานผู้มีรายได้ประจำตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ย และค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินไม่เกิน 25% ต่อปี คุณสมบัติของผู้สมัครนะครับต้องมีอายุ 20 ถึง 55 ปีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิน 55 ปีไม่สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ เอกสารในการสมัครนะครับก็มีบัตรประชาชนตัวจริง เอกสารแสดงรายได้ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน รายการเดินบัญชี หนังสือรับรองเงินเดือน สมุด บัญชีย้อนหลังไม่เกิน 3 เดือนตัวจริงนะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันลิงก์ไลน์เพจเฟซบุ๊กใดๆทั้งสิ้นต้องไปยื่นกู้ที่สำนักงานห้างหุ้นส่วนหรือว่าสาขาของเขาเท่านั้นนะครับสินเชื่อบัตรกดเงินสดยูเมพัทนะครับ สมัครได้ที่สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรือว่าในห้างสรรพสินค้าในตัวจังหวัดในตัวเขตอำเภอ ซึ่งสินเชื่อนี้จะมีการเช็คเครดิตบูโรนะครับว่าเรามีหนี้เสียหรือไม่นะครับหรือว่ามีหนี้จาก ธนาคารหรือว่า สถาบันการเงินเกิน 3 อย่างไม่นะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันครับ อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินนะครับ 9.8% หรือไม่เกิน 25% ต่อปี สนใจก็ลองสมัครสินเชื่อบัตรกดเงินสดออนไลน์ยูเมพัทนะครับ ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่นแอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์โฉนดที่ดิน ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ500กว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงินจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบ กู้รายวัน แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าการไปยื่นกู้ขอสินเชื่อนั้นเราต้องตรวจสอบเครดิตตัวเองก่อนว่าเรามีความสามารถ ในการชำระหนี้หรือไม่นะครับกู้มาเพื่ออะไรกู้มาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันกู้มาเพื่อลงทุนต่อยอดขายของออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัว สินเชื่อบัตรกดเงินสดยูเมพัทนะครับอนุมัติภายใน 1 สัปดาห์นะครับเขาจะ เช็คข้อมูล เอกสารเราก่อนครับว่าเรา มีความสามารถในการชำระหนี้หรือไม่นะครับ จะเช็คว่าเรามีอาชีพอะไรนะครับ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่าย ในการ แต่ละวันเท่าไหร่ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับผมจะมีสินเชื่อใหม่ๆ มาแนะนำเป็นระยะระยะนะครับนี้ก่อนลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม